ให้มีชีวิตนะคะจากทางคุณผู้จัคินนะคะ หลังจากที่ท่านประธานได้เปิดงานค่ะ และจุดที่ 3 นะคะดิฉันจะพยายามให้ข้อมูลเพื่อที่ท่านได้ ถ้ามีเวลาระหว่างรอท่านประธานก็แวะไปดูได้นะคะ จุดที่ 3 นะคะไข่ร่วงโดยอาจารย์สมลักษณ์ ปันติบูลที่ร้านกาแฟ 60 ปีลุงอีทด้านในศูนย์อาหารที่แอบเห็นแล้วนะคะ abstract บางคนก็วาดก็มีนะคะทำให้ซอยนั้นน่ะ ใช้ชีวิตอยู่ในใจกลางเมืองเชียงรายนะคะ หรือบางคนก็ใช้ตรงนี้แหละเป็นแหล่งทำมาหา ที่ตรงหอนาฬิกาจากหอนาฬิกาเก่าตอนนี้กลายเป็นหอนาฬิกาใหม่แล้วค่ะ พี่เบสค่ะ ตลาดโดย Everywhere Gallery ค่ะ ได้
ขออนุญาตกล้องนี้ด้วยนะครับครับหนึ่งสองสาม
เปิดอย่างเป็นทางการก็ร่วมกันถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึก ช็อต เชียงรายนะคะ ในวันนี้ ตลาดสดเทศบาลนครเชียงราย หรือว่าเราเรียกศิลปะนะคะบุกเข้าไปในตลาดนะคะ สร้างให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมาในแต่ละจุดทั้งหมดเราได้รับความอนุเคราะห์นะคะ พื้นที่ ใจกลางเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ กาดหลวงนะคะ จากทางเทศบาลนครเชียงรายที่อนุ
กีรติวุฒิสกุลชัยนะคะ ในฐานะภัณฑารักษ์ประจำ Everywhere Gallery 2025 ป๊ะกาดค่ะ ต้องบอกว่ายินดียิ่งแล้วนะคะ ที่วันนี้เราได้มาปะกันที่กาดหลวงแห่งนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตพาทุกคนมาทำความรู้จักกับป๊ะกาดถามกับตัวเองนะคะว่าเราทำอะไรได้บ้าง ศิลปะที่เราคลุกคลีอยู่ในวงการนี้ ในฐานะ นักจัดการศิลปะเนี่ยค่ะ จะช่วยอะไรได้หรือเปล่าค่ะ ก็จึงเป็นคำตอบออกมาเป็นป๊ะกาดนะคะ เทศกาลศิลปะ Everywhere Gallery 2025 ที่ศิลปะจะชวนมาปะ พวกเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าแปลว่าอะไร แล้วก็มาปะกันที่กาดนะคะ ก็คือ ตลาดสดเทศบาล1หรือว่ากาดหลวงแห่งนี้นะคะ แล้วก็ประกาศให้รู้กันทั่วว่าตลาด100 ปีแห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ชีวิตที่ไม่เคยหลับไหลตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ วันเวลาผ่านไปค่ะ ความคึกคักอาจจะน้อยลง แต่ว่าความทรงจำแล้วก็ชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปนะคะ รอให้เราพากันกลับมาค้นหาค่ะ นิทรรศการกลุ่มครั้งนี้จึงเป็นเหมือนบทสนทนาระหว่างผู้คนศิลปะแล้วก็เวลาค่ะ เราตั้งคำถามว่าศิลปะจะขายในกาดได้ไหมค่ะ มีศิลปิน 12 ท่านจากเชียงราย ลำปาง และเชียงใหม่นะคะ มาร่วมตั้งคำถามแล้วก็อยู่ที่ทุกคนนะคะที่จะช่วยกันอุดหนุน แล้วก็ช่วยตอบคำถามนั้นนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครถามว่าปะไหน ที่แปลว่าไปเจอกันที่ไหนดีนะ ก็ให้ตอบไปว่าปะ ปะ โอเค โอเค
3 2 1 ป๊ะกาด ตอนนี้นะคะ แสงไฟทำให้หอนาฬิกาของเราอบอุ่นนะคะ แล้วก็ได้เห็นผลงานศิลปะสร้างสรรค์ผลงานในครั้งนี้ บรรยากาศเหมือนมีเป็น
ได้ยินคำถามจากคุณลี่เนาะว่าเราจะตั้งว่าเป็นกาด100 ปีได้ไหมผมว่า100 ปีนี้มันต้องมีตัวเลข ถ้าเราไม่มีตัวเลขเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะ100 ปีจากตรงไหนนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับว่าจะ มาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ กาดของเราเนี่ย จะเป็นกาดที่เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าในยุคแรกนะครับ การมีกาดก็ต้องมีชุมชน การมีชุมชนก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนสินค้า กาดในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการ กาดที่เป็นการแลกเปลี่ยนไม่ใช่เป็นการซื้อขาย แล้วก็เป็นการซื้อเสร็จแล้วก็เอากลับไปทำกับข้าว แล้วก็ไปทำงานต่อ ไม่ใช่เป็นกาดที่ต้องมานั่งเล่าขวัญนะครับ ก็เป็นกาดที่ซื้อมาขายไปนะครับ มักจะเข้าใจว่าหอนาฬิกานี่เป็นหอนาฬิกาหลังแรกเดียวครับ อันนั้นเป็นหลังที่สองเลยครับ แต่จริงๆแล้วปัจจัยนะครับ หลังนั้นเป็นหลังที่สามนะครับ หลังแรกสร้างในปี 2510 นะครับ ในปี 2508 อันนี้เป็นรูปสี่แยกประตูหวายนะครับ ในปี 2508
ครับ
ห้องนี้ครับหนึ่งสองสาม สักครู่ครับ
ครับขออนุญาตครับนายหนึ่งสอง
รับจำนำของเรานะคะ ก็จะรับจำนำความทรงจำก็คือทุกท่านสามารถนำสิ่งของเก่าๆของในวัยเด็ก หรือว่าสิ่งที่มีความหมายแบบ เราอาจดูคิดถึงอันนี้หรือก็สามารถมาจำนำได้ค่ะทางทีมงานก็จะมีเป็น นี่ค่ะก็จะมีเป็นตัวพวงกุญแจหรือเป็นกระเป๋าค่ะจะเป็นของที่ระลึก เราก็จะจัดแสดงโชว์อยู่ตรงนี้จนถึงวันที่ 8 แล้วก็มาถ่ายถอนคืนได้ค่ะอดีตมันคือห้องเซฟเก็บของค่ะ ก็คือจริง ๆ เลยก็คือเวลา ทุกคนมาจำนำใช่ไหมคะ เราก็จะเอาของไปเก็บห้องนี้ค่ะ อันนี้เมื่อก่อนจะเป็นตู้เซฟค่ะแต่เขาเอาออกย้ายออกไปแล้ว โรงจำนำแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่โรงรับจำนำเก่า ตลาดสดเทศบาล1ค่ะ อย่าลืมมาจำนำความทรงจำกันเยอะๆนะคะ
นโยบายหรือแนวคิดนะครับของเทศบาลนครเชียงรายที่จะเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนนะครับที่จะทำให้เกิดการเพิ่มเติมของวิถีชีวิตของประชาชนชาวเชียงรายกับตลาดสดในความทรงจำแห่งนี้ทำไมถึงมีแนวคิดที่จะเอาศิลปะเข้ามาอยู่ร่วมกับการทำมาค้าขายวิชาของประชาชนครับ
ผมคิดว่าในประเทศไทยนะ จังหวัดเชียงรายเราเนี่ยนะครับ ก็ มีงานศิลปะโดยศิลปินเนี่ยน้อยใหญ่ ต่อเนื่องมายาวนานมากนะครับ และงานศิลปะเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นที่น่าเชิดชูทั่วเชิดชูเชียงรายลงมาโดยตลอด ถ้าเราย้อนอดีตไปไกลๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่าสมัยเชียงแสน เราก็มีศิลปะสมัยเชียงแสนนะครับ อาจจะปรากฏในเกี่ยวกับองค์พระพุทธรูปบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมาสู่ยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งผมคิดว่าพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ยนะครับ ก็มีมากมาย ถ้าเรานับเป็นรุ่นอาวุโสอย่างท่านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรามีคลื่นลูกใหม่เนี่ยนะครับทยอยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วการที่เราจะมองไปข้างหน้านะครับว่าจุดแข็งของเชียงรายเนี่ยเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลแม้แต่รัฐบาลก็ยังยอมรับบอกว่าให้เราเนี่ยเป็น1 ใน 3ของจังหวัดในประเทศไทย ที่ว่าเป็นเมืองศิลปินเมืองศิลปะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้ผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าหากว่าเรานำศิลปะเนี่ยมาสู่เมืองของเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มาเป็นอัตลักษณ์นะครับ และผมเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศไทย นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก การยอมรับศิลปะเนี่ยก็จะเป็นไปโดยแพร่หลาย และนับวันศิลปินเหล่านี้เนี่ยก็จะสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาต่างๆ ได้อย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็ก้าวต่อไปอย่างยาวนาน อย่างยั่งยืน กระบวนการคิดเหล่านี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าโอกาสต่อไปข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคตั้งแต่ยุคใดยุคหนึ่งมาถึงยุค AI งานศิลปะที่เกิดจากลูกหลานของ ชาวเชียงรายเนี่ยที่โดดเด่นเนี่ยนะครับจะทำเป็นตัวหนึ่งในการขับเคลื่อนเมืองเชียงรายนครเชียงรายเนี่ยให้แตกต่างจากเมืองอื่น วันนี้เราอาจจะบอกว่าเราเป็นนครแห่งการศึกษา เมืองแห่งคุณภาพชีวิต เมืองศิลปิน และผมเชื่อมั่นวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ทรงเดชน้องลี่นะครับเราจะเห็นว่าวัยของศิลปินเนี่ยแตกต่างและก็ต่อเนื่องนะครับ และผมว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดขายและก็จุดแข็งของเชียงรายต่อไปในอนาคตครับ
ตลาดสดเทศบาล1นครเชียงรายต่อไปในอนาคตนอกจากจะขายของสดของกินของใช้แล้วต่อไปจะมีการจำหน่ายผลงานศิลปะของศิลปินด้วยใช่ไหมครับ
นะครับกระบวนการขับเคลื่อนทางสังคมเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายนะครับแล้วก็สร้างมุมมองร่วมกันนะว่าสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่ดีและก็ยั่งยืนในการสร้างรายได้สร้างโอกาสให้คนเชียงรายนะครับผมว่างานศิลปะเป็นเรื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เชียงรายเราเนี่ยเที่ยวได้ทั้ง 12 เดือน แล้วก็สามารถทำให้คนที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะ เราคงไม่ได้มองแค่ศิลปินนะครับ แต่ว่าผมมองว่าพี่น้องครอบครัวนักท่องเที่ยวหรือว่าใครต่อใครอีกหลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์จากการที่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวในเชิงศิลปะ แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นอัตลักษณ์ว่าใครๆก็อยากมาเชียงราย เมืองเชียงรายจะเป็นเมืองที่ แตกต่างจากเมืองอื่น เมืองเชียงรายจะมีเสน่ห์ตลอดกาลและก็ตลอดไปครับ
นโยบายในการสานต่องานศิลปะเพื่อทำให้เชียงรายเป็น Art City ในนโยบายของรัฐนโยบายของเทศบาลนครเชียงรายนั้น ท่านวางแนวไว้อย่างไรแล้วครับตอนนี้
ผมคิดว่านครเชียงรายเราเป็นท้องถิ่นเนี่ยอย่างมากเราก็เพียงแต่ผู้สร้างโอกาส ผู้สร้างความพร้อมความลงตัวเนี่ยให้เกิดขึ้นกับเมือง แต่ชีวิตของศิลปินเนี่ยนะครับจะเป็นผมคิดว่าจะเป็นพรสวรรค์ของแต่ละคนแต่ละท่านและแต่ละกลุ่มนะครับที่จะสรรสร้างงานขึ้นมาต่างๆเนี่ยในไม่ว่าจะเป็น งานศิลปะแบบในอดีต งานศิลปะประยุกต์ งานศิลปะที่ผมว่าไม่มีที่แบบไร้ขีดจำกัดนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน้องๆเหล่านี้นะครับวันหน้าต่อไปเนี่ยผมว่าศิลปะกับ AI ศิลปะที่มีการปรุงแต่งแบบประยุกต์ ศิลปะแบบดั้งเดิมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้ร่วมกับทางศิลปินเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรของงานศิลปะเป็นพุทธศิลป์บ้างอะไรบ้างเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยเทศบาลอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับที่จะร่วมมือกับศิลปินใหญ่ๆหรือว่าเล็กๆต่อๆไปเนี่ยอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเชียงรายเนี่ยนะครับมีจุดขายนะครับที่ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็คนอื่นก็คงไม่มีโอกาสจะมาเหมือนเราครับ แล้วก็เทศบาลนครเชียงรายเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในการวางกรอบของแนวคิดแนวนโยบายเนี่ยที่เป็นมุมกว้างให้สอดคล้องกับความคิดของพี่น้องประชาชนพี่น้องศิลปินเนี่ยอย่างต่อเนื่อง และผมเชื่อมั่นนะครับนี่คือความสำเร็จของนครเชียงรายต่อไปในอนาคตครับ
ครับ เทศบาลนครเชียงราย เราได้ทำ Art Street สำเร็จ วันนี้ทำ Art Market ต่อไปคิดว่าจะเป็นสถานที่แห่งใดครับ
ผมคิดว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นความมุ่งมั่นความตั้งใจของพี่น้องศิลปินเนี่ย สิ่งใดที่เขากำหนดเกิดขึ้นตรงไหนเนี่ยเป็นความต้องการของศิลปิน สอดคล้องกับชุมชนนะครับ เมื่อนั้นแต่เทศบาลเราเนี่ยก็คงจะเดินตามด้วย แล้วก็ร่วมผลักดัน แล้วก็ร่วมดูแล แล้วก็ร่วมส่งเสริม จะเกิดในพื้นที่ไหนเนี่ยเทศบาลก็เต็มใจหมดนะครับ โดยเฉพาะเราคิดว่าเมืองของเราเนี่ยเป็นเมืองประชาธิปไตยที่ยึดถือการมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็สิ่งที่เทศบาลทำได้นะครับ เราอาจจะขับเคลื่อนเรื่องศิลปะเนี่ยสู่โรงเรียน สู่ผู้สูงวัยนะครับหรือว่าสู่ใครต่อใครหลายต่อหลายคน และผมเชื่อมั่นว่าโอกาสเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เชียงรายเราเติบใหญ่นะครับ โดยอาจจะมีพี่ๆศิลปินเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ แล้วเราก็เชื่อมั่นนะครับว่าเชียงรายเราจะเป็นเมืองศิลปินอย่างแท้จริงครับ
ขอบคุณท่านนายกครับ